MTS Global Trading Expo สองพันสิบเก้า คนแน่น ของรางวัลแน่น มหกรรมการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ MTS Gold รวบรวมการลงทุนที่หลากหลายไว้ในงานเดียว พร้อมทั้งงานสัมมนาคุณภาพด้วย speaker ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ เปิดบัญชีเพื่อลุ้นรับทองคำและ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ในงาน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 หรือผ่านทางเว็บเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท mtsgold ดอท ซีโอ ดอท ที เอช เพจ Facebook MTS Gold และรายการไลฟ์สดได้ทุกรายการที่นั่งมีจำนวนจำกัด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สามทุ่มผ่านทางช่อง Facebook และ YouTube โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำกันในวันนี้ครับ คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านฟังครับ เอ่อ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ นักลงทุนในทองคำต้องบอกว่ามึนนะครับ เพราะว่าราคาร่วงลง อย่างรวดเร็ว เป็นหนังคนละม้วนกับเมื่อวานเลย เมื่อวานทองขึ้นไป ตอนตีหนึ่งขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ เช้าออกมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด แล้วก็ ร่วงเหมือนปีกหักมาทีละสามเหรียญห้าเหรียญมาตลอด ไม่คิดว่าจะหลุด หนึ่งพันสามร้อย เหรียญก็หลุดลงมา แล้วก็หลุดลงมาลึกด้วยซ้ำไปอยู่ที่ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบสาม ณ ขณะนี้ เช็ค Dollar Index ก็ไม่ได้แข็งมากมายเท่าเดิมบริเวณ เก้าสิบหก จุดห้า หรืออ่อนลงมาด้วยซ้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ เช็คในส่วนของข่าว ต่างๆก็ยังหาสาเหตุ ของการร่วง ไม่ได้ชัดเจนเหมือนกันครับว่าเป็นเพราะอะไร บางคนก็ว่าจากเศรษฐกิจจีนไม่ดี ก็เลยทำให้ทองร่วงรวมทั้ง copper ด้วยนะครับหรือทองแดง ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในวันนี้ unemployment claim ก็ ก็คนว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้น้อยลง กล่าวโดยสรุปก็คือการตกของทองคำวันนี้เนี่ย ก็ยังผมเองก็ยังงงๆว่ายังหาสาเหตุไม่ได้นะครับ ก็ว่ากันตามเนื้อผ้าแหละครับเพราะว่า ตกก็คือตก คราวนี้จะทำอย่างไรหรือจะวิเคราะห์อย่างไรนี้เป็นประเด็นสำหรับพวกเราล่ะครับ ก็ต้องบอกว่า ราคาคงถูกกดดันอีกครั้งหนึ่งจาก ยังไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะครับ เรามาว่ากันทางด้านเทคนิค เกิด ราคาขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญแล้วก็ร่วงลงมา ทรงหรือโดยภาพรวมก็ เหมือนก็ต้องตั้งหลักกันใหม่นะครับหลังจากที่เหมือนจะทรงไปดีๆ ที่ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ตอนนี้มาตั้งหลักกันใหม่บริเวณหนึ่งกรอบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เป็นแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเป็นแนวต้าน เอ่อตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ยังหา จุด หยุดไม่ได้ชัดเจนครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะว่า แรงเทขายหนาแน่นเหลือเกิน บางคนบอกว่ามาจาก Brexit ซึ่งจริงๆ ผมก็มองวิเคราะห์ว่าเรื่อง Brexit นั้นเป็นเรื่องที่ ไกลตัวจากอเมริกาแล้วก็ มากระทบ ก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้น ในเชิงของการลงทุนบางครั้ง เหตุผลนี่ต้องยอมรับว่าอยู่เหนือ สิ่งที่เราคาดหมายได้ครับ ฉะนั้นโดยภาพรวมก็บริหารพอร์ตให้ดีครับ เอาเป็นว่าถ้าตราบใด ราคายังไม่หลุด หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบสอง เหรียญซึ่งเป็นโลเดิม ผมก็ยังถือว่า ยังใช้ได้ นะครับเพียงแต่ว่า แม้กำลังคาดหวังกันดีๆอยู่ก็ฝันสลาย ในช่วงข้ามคืนเท่านั้นเอง เอาละครับ กลยุทธ์ณขณะนี้ รักษาสภาพ ดูแลพอร์ตของท่านให้ดี ไม่ long มากจนเกินไปนะครับ ถ้าท่านที่ยังไม่ long มากก็เป็นจังหวะที่เข้าช้อนได้ครับ เพราะราคานี้ก็ไม่คิดว่าจะเห็นก็มาเห็นนะครับ เอ่อ ฉะนั้นในเชิงการลงทุนตอนนี้ก็ เล่นตามการแกว่งของราคาค่อนข้างมากนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าทิศทางยังไม่มีความชัดเจน แต่ว่าถูกกดดันในทิศทางขาลงณขณะนี้นะครับ ระยะสั้นก็เลยกลายเป็นขาลงไป นะครับ กลางก็ดูแล้วยังเป๋ๆตามระยะสั้นมา ฉะนั้นก็บริหารพอร์ตบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ เอ่อ ดูตาซ้ายตาขวานิดนึง แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย เหรียญครับ เอ่อ ถ้าสงสัยยังไง เราไปพบกันในงาน MTS Global Expo ดูวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันอาทิตย์นี้ MTS Gold จัดงานใหญ่ เพื่อที่จะสัมมนา ให้กับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ หวังใจว่าจะเจอกันอย่างมีความสุข โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ ภาพรวมราคาทองคำปรับตัวลดลง เกิดแรงเทขายค่อนข้างมาก โดยในวันนี้เวลาประมาณตีหนึ่งได้ทำจุดสูงสุดแตะแนวต้านสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ และเกิดแรงเทขายอย่างหนัก หลุดแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ สำหรับกลยุทธ์นักลงทุนควรบริหารจัดการพอร์ตให้ดีครับ ไม่ควร long มากจนเกินไป รักษาพอร์ตให้เหมาะสมครับ โดยในวันนี้คุณหมอให้กรอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ ขอบคุณนักลงทุนที่รับฟัง พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold เวลา สามทุ่ม ผ่านทาง Facebook และ YouTube ขอให้นักลงทุนโชคดีมีกำไร ปลอดภัยในการลงทุนครับ ขอบคุณครับ